ยอดที่ไม่ตรงคือยอดแปดร้อยหกสิบสอง
รู้ได้ไงมันไม่ตรง มันต่างกันอยู่เหรอ
ค่ะอาจารย์มันต่างกันอยู่ยอดนี้แล้วก็ไปเช็คมาแล้วอันนี้เราแบบรวบรัดเนาะเพราะว่าเราฝึกเช็คมาตั้งแต่เมื่อวานคือยอดนี้แล้วปรากฏว่ายอดนี้ค่ะเป็นด้านเงินเข้าหรือเงินออกคะ
เงินฝาก
เงินเข้านะคะเป็นด้านเงินเข้าคือความจริงแล้วค่ะยอดเนี้ยทางบัญชีนะคะเขาไปบันทึกไว้เป็นเงินสดคือขายเป็นเงินสดเขาเคยไปเดบิตเงินสดเครดิตขายเอาไว้คือเขาไปคีย์ขาย
เงินเข้า แล้วเขาไม่มาแก้
แต่ อ่าแต่ความจริงแล้วเนี่ยยอดเงินจากการขายนี้มันเข้าแบงก์เขาต้องแก้ให้มันเข้าแบงก์
ดังนั้นต้องปรับอะไรไปหาอะไร
วิ วิธีการแก้ค่ะทีนี้เราจะจดวิธีการแก้นี่นะที่อาจารย์บอกแก้ให้ถูกวิธีการแก้ให้ถูกค่ะจะมีอยู่สองแบบแบบที่หนึ่งนะคะกรณีที่รายการที่ต้องแก้ไขน้อยคือน้อยรายการคือตัวที่เป็นผิดอ่ะมันมันน้อย
มูลค่าหรือรายการ
จำนวนรายการน้อยกับแบบที่สองค่ะคือจำนวนที่จะแก้ไขอะค่ะหลายรายการในเรื่องที่เราจะแก้นะโอ้โหบินเยอะมากเลยแล้วก็คีย์ผิดทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะมันเยอะอ่ะถ้าเป็นการแก้ไขแบบน้อยรายการตัวนี้นะคะให้เราค่ะ double click เข้าไปแล้วก็แก้เลย double click ในรายการนั้นๆแล้วก็แก้หมายความว่าเข้าไปในโปรแกรมแล้ว
อ๋อ
double click แล้วก็แก้เลย
double click แล้วแก้ Express ทำได้
เอ็กพี่ทำได้ไป double click แล้วก็แก้ให้ถูกได้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นการแก้ไขแบบหลายรายการเราจะไป search บิลขึ้นมาแล้วไป double click แล้วก็แก้จำได้ไหมคะที่เราทำเมื่อวานเป็นยังไงคะโอ้โหเหนื่อยเลยใช่ไหมคะถ้าเป็นการแก้แบบหลายรายการเราจะใช้วิธีการปรับปรุงที่สมุดรายวันเดบิตเครดิตเลย
เดบิตเครดิต เจ วี เหรอ
เจ วี
เจ วี เดบิต เครดิตไปเลย ปรับปรุง
ปรับปรุงเลยหรือที่เราเรียกกันว่าแก้ไขข้อผิดพลาด
อืม
ใช้วิธีนี้เลย